roijang มาแล้วค่ะนี้แอดมากันที่เขาหลักอากาศยามเย็นดีมากหาดนางทองค่ะ
วัน บรร ที่หน้า เหนื่อย
แล้วหลาวมาหาของกินกันที่ตลาด Alive Market จ้า
ของกินก็เพียบจริงๆหอย
เริ่มกันด้วยทอดเจ้าเด็ดชาติดีเครื่องแน่นทอดแป้งกรอบกำลังดีราดด้วยน้ำจิ้มฉ่ำๆนี่บอกเลยฟินมากขนมไทยเจ้านี้ก็เด็ดสีสันน่ารับทานหยิบเอาหยิบเอาเลย
รส หอย หยิบ มานี่
ต่อบาร์บีคิวเป็ดไก่จัดมามีจระเข้ด้วยนะร้านนี้ก็คือมือฉมังแห่งวงการไม่ว่าจะเป็นกุ้งทอด
บาร์ หมูเห็ด ร้านนี้มี และ เป็น ทอด ปู
ทอดเกตทอดก็มาดีครับ
นัก ร้าน
นี้จ้าหมูอบโอ่งสีสันน่ารับทานมากหนึ่งกล่องจ้าความฉ่ำความหอมอร่อยร้านค้าอีกเพียบเลยขออภัยที่ถ่ายมาไม่หมดนะคะจริงๆน่ากินไปหมดน่ากินทุกอย่างกินกันอีถ่ายกันและอาโป้งมาแล้วเว้โป้งตะกั่วป่าจ้าร้านนี้ก็ลอยนะต้องไปลองนะเขาก็ทำกันสดๆร้อนๆแบบนี้เลยนี่กลิ้ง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 และนี่ทีเด็ดมาม่า
โอ้โห จัดไป มี ต้องขอ มันเยอะ อีกิน อา
feel เกาหลีเกาใจเกาเอยเกาใด
เอา
ดีๆนะมาม่าเกาหลีที่นี่ก็เด็ดนะเธอให้มาแน่นๆจุกๆเลือกได้เลยคือบรรยากาศคือแบบนัดริมเลอ่ะเธอคือบรรยากาศดีชิลเดินสบายอาหารของกินเพียบมากมายภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งนะคะทุกคนร้านอาหารเยอะมากถ่ายไม่หมดไม่หวาดไม่ไหวแล้วน่ากินสุดๆยกให้เลยเหมือนกับแม่ค้าพ่อค้าในเขาหลักนี่คือมารวมตัวอยู่ที่นี่ที่เดียวก็คือปังไม่ไหว
เครื่อง แล้ว นี่คือ คน คือ
ร้านค้าเยอะแยะมากมายของกินก็คือไม่ใช่ว่าไก่กาอาราเล่นะ
เขาคัด
ร้านค้าอร่อยอร่อยมาไว้ที่นี่อ่ะเธอดูสิเกินไปแล้วแกอยากกินอะไรที่นี่มีหมดเอาจริงๆเอาดีๆจบในที่เดียวไม่เกินจริงจ้า
คือ ครบ มี
ทั้งอาหารคาวและอาหารหวานเลยนะคะบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เด็ดขาดมาเขาหลักพังงาแอดบอกเลยว่าต้องมาที่นี่เพราะของกินเขาเพียบเลยแถมบรรยากาศเลิศมากสวยสุดๆมีทุกวันหยุดทุกวันพฤหัสบดีนะคะเปิดตั้งแต่บ่าย
บอก ไข่ ซันเซ็ต ตลาด
3จนถึง 4 ทุ่มค่ะช็อปชิมชิลกันที่นี่ได้เลยมาเก็ตพิกัดหน้าหาดนางจังหวัดพังงาเลย
มา อะไร ทองไปกัน